กลับมาอีกแล้ว
เอาเว้ยกลับมาเว้ย
เมื่อวานเรา
เออ
คืนฟอร์มไงพี่สองคนเราเนี่ยพีเตอร์ไม่มาคนเดียวเราคืนฟอร์มแล้ว
กลับมากูก็ยังอยู่กันสองคนไอ้ชิบหายก็ยังไม่มากัน
หายไปไหนกันหมดสวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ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 ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ UP2GU อยู่ดูบอล
สวัสดีบอลใช่ครับ
เป็นบอลไทยนะครับเทปนี้วันอาทิตย์
ใน ใช่ครับก็วันอาทิตย์ที่7
ที่ผ่านมาวันเสาร์ที่ผ่านมาว่ามีบิ๊กแมตช์แล้วนะสองคู่วันอาทิตย์ก็มีไม่แพ้กันนะแต่ละคู่ก็น่าดูทั้งนั้นเลยนะครับ
พฤศจิก ใช่ ก็ถือว่ามีผลกับตารางคะแนน
ก็ ถูกต้อง
ของทั้งสองวันเลยว่าใครจะอยู่ในหัวตารางใครจะอยู่กลางๆหรือใครจะอยู่ท้ายๆก็
อืม
ทุกคู่ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันใช่ครับ
ครับ ก็เกมไทยลีกกำลังสนุกเลยนะผ่านมา
ใช่ครับ
11นัดก็คือ 1ใน3แล้วถ้าพูดตรงๆก็
11 นัดแล้ว ใช่
ฤดูกาลหนึ่งมี30นัดใช่ไหมก็นัดนี้นัดที่11แล้วก็ผ่านมา1ใน3แล้ว
ใช
มาดูฟุตบอลวันนี้กันนะวันอาทิตย์ที่7พฤศจิกายนวันนี้ก็มีอีก4คู่นะครับ
่
วันนี้เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่เราจะพรีวิวเลยไหม
มาเลยพี่
เราเริ่มที่เราจะมาพรีวิวกันก็จะเป็นคู่ของนครราชสีมามาสด้า
ก็
FC นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC คู่นี้เตะกันในเวลา 18 นาฬิกาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาถ่ายทอดสดทาง GMM 25 แล้วก็ AIS Play
ครับ
สวัสดิ์แคทผลงานค่อนข้างดี
ใช่
หลายเกมและผล
ถือว่า พวกเขาชนะรวมกันทั้งบอลถ้วยได้3นัดติดแล้วนะ ใช่ถือว่าโคราชของโค้ชโจเนี่ยกำลังมั่นใจเลยใช่ครับ
ถูกต้องครับก็แนวรุกหลายๆคนก็เริ่มทำผลงานได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
ส่วนเกมรับเนี่ยมันขึ้นชื่ออยู่แล้ว การเล่นกันระหว่างณัฐพลสายริยากับทางด้านเฉลิมพงษ์เกิดแก้วเนี่ยค่อนข้างคงเส้นคงวาอยู่แล้วก็เกมรับที่พี่โจวางไว้เนี่ย
ใช่ครับ
ค่อนข้างทำได้ดีระบบการเล่น
ใช่ครับ
เล่นกันเป็นระบบมันถามว่าซุปเปอร์สตาร์โคราชมีไหมไม่มี
ก็แทบไม่มีเลยใช่ครับ
ใช่แต่ตัวผู้เล่นใกล้เคียงกัน
ใช่ครับถือว่า
นะครับหลายๆคนที่ขึ้นเล่นแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีพุ่งพรวดขึ้นมาเนี่ยก็มีไม่ว่าจะเป็นทางด้านทิติทุมพรหรือว่าอับดุลฮาฟิดบุราฮิง
ใช่ ใช่
ตอนนี้กำลังทำผลงานได้ดีนะครับ
ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลยเพราะว่ามีโอกาสติดทีมชาตินะทั้ง U23 แล้วก็ชุด AFF Suzuki ครับเหมือนกัน
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงในเกมนี้ของนครราชสีมาหน่อยละกัน
ใช่ ครับผม
เกมนี้ผู้รักษาประตูเนี่ยยังคงไว้ใจสำหรับ พิสารดอกไม้แก้วเนาะตอนนี้น่าจะเบียดตัวจริงได้แล้วแหละแทนธนชัยหนูราช
พิสารดอกไม้แก้วใช่ครับ ใช่ครับ
หลังๆก็หลุดไปเป็นตัวสำรองไปแล้ว
ใช่เพราะว่า
แต่ถือว่าโคราชมีโกดี2คนที่ดีแบบมากๆเลยนะ
เป็น ใช่ถือว่า ใช่ถือว่าเป็นประตูมากประสบการณ์ด้วยแล้วก็ทั้งมาตรฐานของทั้งสองคนเองก็สามารถช่วยทีมได้เหมือนกัน
ถูกต้องนะครับก็ส่วนแนวรับเนี่ยแผงหลัง4คนเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนจากเดิมก็คือทิติทุมพร
ใช่ครับ ครับ
แบ็คขวาส่วนเซนเตอร์อย่างที่เราบอกก็เป็นทางด้านณัฐพงษ์สายริยากับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วส่วนทางซ้ายเนี่ยประลองสาวันดี
ครับ ใช
นัดที่แล้วเนี่ย
่ โอ้โหประตูสุดสวย
ยิงอย่างสวยไม่รู้จะยิงหรือจะเปิด
ใช่
ตาเปิดแต่ลูกยิงเอาเข้าไป
ใช่ ลูกมันมุดเข้าไปพอดีนี่สังเกตนะปกติแกยิงนะโหลูกธรรมดานี่ไม่เคยมีนะมีแต่ลูกสวยๆติดอันดับทั้งนั้น
ไม่มีลูกไฟลูกสวย
ใช่เขาเรียกว่ายิงทั้งทีเราจดจำ
ก็ ใช่แต่ถ้าไม่ฟิตเนี่ยอดิศักดิ์หานเทศเนี่ยก็รอพร้อม standby อยู่เหมือนกันนะครับ
<laughs> ใช่
ส่วนกองกลางเนี่ยน่าจะได้นฤพลอารมณ์สว่างกลับมาหลังจากนัดที่แล้วติดโทษแบนนะก็จะมายืนคู่กับทางด้านเดนิส
ใช่
วิลานดูเอวานะครับคือตอนนี้กำลังทำผลงานได้ดีแต่เดนิสเนี่ยต้องระวังหน่อยเพราะว่า3เหลืองแล้ว
ใช่ครับ ใช่ สามเหลืองแล้วก็
ถ้านัดหน้าโดนอีก1เหลืองเนี่ยจะแบน
จะติดโทษแบนแล้วก็
นัดเนี้ยถ้าโดนเหลืองจะแบนนะครับ
ใช่แล้วก็ทิติทุมพรด้วยตอนนี้ก็สามใบเหลืองแล้วเพราะถ้าพวกเขาติดโทษแบนขึ้นมานัดหน้าเขาเจอบีจีด้วยก็อาจจะหนักหน่อย
ก็ต้อง นะครับก็ต้องระวังนะส่วน
ใช่ครับ
ริมเส้นเนี่ยก็กำลังทำผลงานได้ดีไม่ว่าจะเป็นอามาดูอัตตาล่าหรือแม้กระทั่งอับดุลฮาฟิดบุลเฮง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนมาโก้ซาฮาเนกเนี่ยครับฟอร์มก็ยังคงเส้นคงวาถือว่า
ใช่ครับ
มาเติมเต็มในส่วนที่โคราชขาดได้พอสมควรในการขาดของจีดี้คันยุกแล้วก็เดนิสมูริโลซึ่งซาฮาเนกเนี่ยทำได้ดี
ใช่ ใช่
นะครับส่วนแผงกองหน้าเนี่ย
ใช่ครับ
คาริก็มาแล้ว
ใช่ครับก็
กลับมาแล้วยิงได้ต่อเนื่องแล้ว
ใช่ก็ตั้งแต่บอลถ้วยที่เจอเมืองกาญแล้วก็มานัดล่าสุดที่เป็นประตูชัย
ครับ
ให้กับทางโคราชเองก็ช่วงนี้ผมเชื่อว่าเขามั่นใจขึ้นเยอะเลย
ใช่
หลังจากที่มาตอนแรกๆอาจจะยังเข้าระบบกับเพื่อนไม่ได้บ้างอะไรพวกเนี้ยครับ
แล้วก็ แนวลุกเนี่ยก็ยังมีทางด้านดาวรุ่งอย่างกีเดียนสุกุมา
อ๋ออันนี้ถือว่า
เอนดูบูบ้าอันเนี้ยไม่ใช่ต่างชาตินะเป็นลูกครึ่งไทย
เป็นลูกครึ่งไทยใช่ถือว่าตัวนี้ว่าถือว่าน่าจับตามองเหมือนกันถ้า
ใช่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติด้วยได้เรียกซ้อมใช่ไหมในยุคโค้ชโย่งU23เนี่ย
ใช่ครับได้เรียกซ้อมด้วย ครับ
ก็ สูงยาวเข่าดีสูงมากนะครับอันนี้ก็อาจจะได้รับโอกาสมาเป็นตัวสำรองในการเปลี่ยนเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับโคราชตัวก็จะประมาณนี้
ใช่ เดี๋ยว ใช่ครับ ใช่ครับผม
ข้ามฟ้าไปดูการท่าเรือหน่อยเป็นไง
ส่วนการท่าเรือก็นัดที่แล้วเพิ่งเปิดบ้านพ่ายให้กับทางชลบุรีไป2-1ท้ายเกมเลยถือว่าตัวเองก็แทบจะ มีความเสียหายในระดับหนึ่งแหละที่เจอที่มในระดับเดียวกันแล้วไม่สามารถเก็บแต้มได้
ใช
ก็ในเกมนี้คู่นี้เจอกันเมื่อปีที่แล้ว2นัดเป็นท่าเรือเล่นในบ้านชนะ 4-1 แล้วเล่นที่บ้านโคราชเสมอ 2-2 ก็
ครับ
ผู้เล่นของการท่าเรือก็พร้อมที่จะลงสนามเกือบทั้งหมด ก็นำโดยผู้รักษาประตูอย่างวาวุฒิศรีสุภา
ครับ
แบ็กซ้ายก็อาจจะเป็น วรวุฒินามเวศในนัดนี้เพราะว่า อาจจะกลับมาใช้วรวุฒิ
แล้วก็เห็น ในนัดที่แล้วเริ่มมีชื่อของเควิน
ใช่
ใช่ไหมดีลมลำกลับมาแล้ว
เควินดีลมลำก็ตอนนี้ก็กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ก็กำลังเรียกความฟิตอยู่ส่วนทางคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นดาวิดโรเชล่ากับเอเลียสเดเลาะ
ครับ ฮะ ครับ
ส่วนทางแบ็คขวาที่ตอนนี้กำลังทำผลงานได้ดีเลยอย่างฟิลิปโรเลอร์ ใช่ส่วนแผนกองกลางก็อาจจะเป็นศิวกรจากขู่ประสาทที่น่าจะได้รับโอกาสต่อเนื่องอย่าง โกซุนกิเองเหมือนกัน
จากคู่กันคู่นี้น่าจะเป็นกองกลางเบอร์หนึ่งแล้ว
ใช่ครับ แล้ว
นะของการท่าเรือโกซุนกิกับเจ้าศิวกรจักขุประสาท
ใช่ครับ ใช่ก็ทีมข้อขาเขาทั้งสองคนไม่ได้
นะครับ อืม
ส่วนทางริมเส้นก็อาจจะเป็นทางบดินทร์ผาลากับประกรณ์เปรมพักที่นัดที่แล้วก็เพิ่ง
อืม ครับ
assist ไปด้วยใช่ส่วนแดนหน้า
อืม ฮะ
ก็อาจจะเป็นอย่างฮาเวียร์ปาตินโย
อืม
ที่อาจจะได้รับโอกาสลงสนามต่อเนื่องเพราะว่าทาง เนลสันโมริยาที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่
เนลสัน ครับ
ใช่ครับผมส่วนทางตัวสำรองทีเด็ดก็อาจจะมีอย่าง
อืม
นูรูนศรีย่านเกมนี่ธนสิทธิ์ศิริพลาที่อาจจะสามารถลงมาเปลี่ยนเกมให้กับการท่าเรือได้
อืม ครับ อืม
นะครับผมก็คู่นี้ พี่มอนมองว่าไงครับสำหรับ การท่าเรือกับโคราช
คู่นี้โคราชต้องการ3แต้มเพื่อที่จะทำคะแนนขึ้นไปอยู่ใน top บนของตาราง
ใช
ถูกไหม่ ส่วนทางด้านท่าเรือเนี่ยมันก็ต้องคว้า3แต้มแล้วเพราะมันพลาดมานะเยอะแล้ว
ทำมาหลายนัดแล้ว
มันโควต้าใช้อ่ะเนี่ยมันครบแล้วถ้าอยากจะเป็นแชมป์เนี่ยมันก็ต้องชนะแล้วแหละ
ใช่ ถ้าอยากจะมีลุ้นก็ต้องชนะใช่ครับ
แต่เกมเนี่ยมันไปเล่นที่บ้านของโคราชไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสำหรับการท่าเรือในฟอร์มแบบนี้ในความมั่นใจแบบนี้ส่งผลกระทบพอสมควร
ใช่ ใช่ ใช่
พี่โอ่งก็คงมีอะไรอยู่ในใจเยอะอยู่สมควรในความกดดันนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยถ้า
อาจจะ ใช่ครับ
ผลงานมันออกมาไม่ดีอ่ะกระแสมันก็จะโถมไปอีกไง
ใช
โถมเข้าไปโถมเข้าไปนะส่วนโคราชอ่ะพี่ว่า
่
ชิลกว่า
ที่ว่า
เล่นได้สบายกว่า
เราเล่นต่อหน้าแฟนบอลด้วย
ใช่แล้วก็ feel อารมณ์ในการเล่นเนี่ย
ถือว่า
มันมากว่าเพราะว่าความมั่นใจอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็เด็กศรัทธาในพี่โจค่อนข้างสูงเท่าที่เราดูเนี่ย
ใช่ครับเพราะพี่
พี่มองว่าการเล่นเป็นทีมของนครราชสีมาเนี่ยจะสร้างความยากลำบากให้กับการท่าเรือพอสมควร
ใช่ครับ
และคิดว่าเกมเนี้ยนครราชสีมาจะสามารถเก็บ3แต้มได้ครับ
อืมเกมนี้สำหรับผมเองผม
ครับ
มองตรงข้ามกับพี่เพราะว่าการท่าเรือในเกมเนี้ยผมมองว่าถ้าพวกเขากลับมาไม่ได้เนี่ยโอกาสลุ้นแชมป์อาจจะค่อนข้างยากมาก
ว่าไป ถือว่ากากบาททิ้งได้เลย
แทบจะกาชื่อทิ้งได้เลย แล้วก็ผมว่าพวกเขาเองอ่ะน่าจะมีพลังแฝงสำหรับเกมนี้ก็มาดามแป้งกลับมาแล้วด้วยอาจจะมีเงินอาชีพ
ฮะ ครับ
อาจจะแบบว่าปลุกเร้าผู้เล่นอาจจะแบบว่ามีกำลังใจในการเล่นมากขึ้น
ครับ
แล้วก็อย่าง การท่าเรือเนี่ยก็ต้องดูว่าในเกมนี้จะสามารถเอาชนะโคราชได้ไหมเพราะถ้าพวกเขาเอาชนะได้เนี่ยพวกเขาเองก็จะสามารถเกาะกลุ่มในกลุ่มลุ้นแชมป์ต่อไปด้วย
อืม อืม
โดยผมมองว่าทางการท่าเรือเนี่ย จะสามารถกลับมาเก็บ3แต้มได้แต่จะบุกไปแค่เฉือน
ครับ อืม
ใช่ครับอาจจะ2-1หรือ1-0ประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ใช่
วันนี้คู่แรกเราก็มองไม่เหมือนกันละนะครับ
ใช่
กับแล้วแต่นะใครเป็นแฟน
แล้วแต่ความคิดแล้วแต่มุมมอง
โคราชก็มั่นใจใครเป็นแฟนท่าเรือก็มั่นใจในทีมของตัวเองแหละก็
ใช่ ใช่ครับผม
ดูเสร็จเกมแล้วสนุก
สนุกแน่นอนเชื่อว่าเป็นอีกเกมที่น่าจะสนุกสุดมันในวันอาทิตย์แน่นอน
ผมมั่นใจว่าสนุก ครับเราข้ามฟากมาดูคู่
ใช่ครับ
19 นาฬิกาหน่อยละกันนะเป็นทางด้านฉลามชลชลบุรี
ครับ
FC ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยตอนนี้เก็บแต้มเป็นว่าเล่นช่วงนี้
ใช่ เป็นกอบเป็นกำเริ่มกลับมามีโอกาสที่จะเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์แล้วใช่
<coughs> ก็โคจรมาพบกับสมุทรปราการซิตี้เที่ยวสมุทรที่
ที่ นัดที่แล้วเพิ่งปลดล็อกมา
นัดที่แล้วปลดล็อกชนะมาได้นะก็จะอะไรกี่เกมมา7เกมไหม
เป็นเกมที่ไม่ชนะถือว่าปลดล็อกในเกมที่แล้วได้ถือว่าสำคัญอาจจะเรียกความมั่นใจของตัวทีมเองได้ค่อนข้างเยอะเลย
ครับ แต่ปัญหามีเยอะ
เยอะกว่า
มากมายเลยแหละบอกให้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะเอาไปดูความพร้อมของชลหน่อยแม็กว่าไงบ้างชลบุรี
ได้ครับผม ก็ ทางชลบุรีครับนัดที่แล้วเพิ่งบุกไปชนะการท่าเรือมา2-1
อืม
โดยความพร้อมของทางชลบุรีก็ในเกมนี้ก็ไม่ขาดใครเลยในเกมนี้ก็จะมีผู้รักษาประตูอย่างชนินแซ่เอียดที่กำลังแบบว่ามั่นใจเลยนะที่แล้วก็เซฟค่อนข้างเยอะด้วย
อืม ครับ
แล้วก็เซนเตอร์อย่างเลโตเคลิตกับจูเนียร์เอลซอร์โหสองคนนี้ก็สามารถทั้งป้องกันประตูแล้วก็ยิงได้อะอย่างน้อยแล้วก็
อืม เริ่มจูนกันติดแล้ว
ใช่ทางแบ็คขวาอาจจะเป็นบุคลีเหลมดีที่นัดที่แล้วได้โอกาสเล่นแล้วก็โชว์ฟอร์มดีหลังจากนพดลยังมีอาการบาดเจ็บอยู่
ครับ อืม ครับ
ทางแบ็คซ้ายก็จะเป็นเจ้านายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์
อืม มาฮะ
ที่อาจจะได้ลงสนามต่อเนื่อง
ครับ
ครับผมทางมิดฟิลด์ก็จะเป็นกีดี้คานยุกที่ตอนนี้บอกเลยครับกำลังมั่นใจมากๆ
อืม ครับ
กับวอชิกนิศรีบำเพ็ญที่ตอนนี้นำเป็นดาวซัลโวคนไทยแล้วก็
อืม ฮะ
สามารถยิงประตูชัยนัดที่แล้วได้ด้วย
ครับ
ส่วนทางซ้ายก็จะเป็นเกิกฤทธิ์ทวีการอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
แล้วมีตัวตัดเกมอย่างเจ้าและใช่ไหมกฤษดากาแมน
ใช่ กาญจนากาแมนอีกส่วนหน้าเป้าก็อาจจะเป็นเดนิสมูริโลกับยูเบยองซูที่ตอนนี้สองคนนี้ถ้าเกิดแมตช์นี้ยิงได้ความมั่นใจจะกลับมาเยอะมากๆเลย
อืม อืม อืม
โดยของทางชลบุรีอย่าง
ครับ
ตัวที่จะเปลี่ยนเกมก็จะมีอย่างชิสนุพงษ์โชติที่อาจจะมาเปลี่ยนเกมในแดนกลางได้
นี่ก็เล่นดี ครับ
นัดที่แล้วก็ลงมาก็มีส่วนแอสซิสต์ด้วยให้กับทางวรชิต
อืม ใช่
แล้วก็เศรษฐวุฒิวงศายที่ปั่นป่วนในเกมรับการท่าเรือได้ดีในนัดที่ผ่านมาครับผม
อืม แล้วเกมนี้ก็จะได้พวกสัมพันธ์เกษีแล้วก็แอนโทนีแสนใจรักใช่ไหม
ใช่แอนโตนิโอแสนใจรักแต่แอนโตนิโอเองอาจจะยังลงไม่ได้เพราะว่า
กลับมา
เขาเองอ่ะพัก 1-2 สัปดาห์แต่ทาง
อืม ครับ
แพทย์ประจำทีมอ่ะแนะนำว่าเขาเองควรจะผ่าตัดดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดยังฝืนเล่นต่อไปอ่ะ
อืม
อาจจะแบบว่าถ้าเจ็บครั้งหน้าอาจจะเจ็บระยะยาวเลยก็ได้
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
โดยความพร้อมของทางสมุทรปราการเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ สมุทรปราการเนี่ยมันค่อนข้างต่างจากชลบุรีเลยนะชลบุรีเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
full team สามารถมี option เลือกตัวผู้เล่นลงเล่นได้
ครับ
เยอะได้หลายตำแหน่งสับเปลี่ยนกันได้นะแต่ส่วนของสมุทรปราการเนี่ย โอ้โหข่าวบาดเจ็บเยอะมาก
ยังมีติดโทษแบนอีกโอ้โห
นะ ใช่แล้วก็อย่างล่าสุดที่เราพูดกันไปเมื่อเทปวันเสาร์ก็คือเจ้าเทพเจริญศักดิ์วงกร
ใช่ครับถือว่า
ล่าสุดก็พักถึง6 เดือน
6 เดือนเลย
เนี่ยก็น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับสำหรับริมเส้นด้านขวา
ใช่ครับ
แล้วก็พวกที่ยังแบบออดออดแอดแอดอยู่เนี่ยมันก็ยังมี
ใช่ครับ
ยูโตะโอโนะชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ชัยวัฒน์บุราณพวกเนี้ย
ใช่ศรีนาวงศ์ ใช่ครับ ก็ยังมีโอกาส
ต้องทดสอบความฟิตใน วินาทีสุดท้ายอยู่พอสมควรใช่
วินาทีสุดท้ายเลยว่าจะได้ลงสนามช่วยทีมได้หรือเปล่าเพราะว่า
เพราะ 3คนเนี้ยค่อนข้างกำศึกหนัก แล้วก็ไม่ใช่นักเตะที่จะ
ใช่ครับ
อะไรนะเข้าปะทะแล้ว เล่นได้ตลอด
ใช่แบบว่า
นะก็มันก็จะมีอาการบาดเจ็บให้เห็นรบกวนอยู่เล็กๆน้อยๆเพราะว่าเป็นนักเตะที่คล่องตัวทั้ง3คน
ไม่ได้มี ใช่ ใช่ครับ
มันก็ต้องถูกเก็บเป็นธรรมดา
ใช
นะค่รับก็นั่นแหละก็ต้องมาเช็คกันถึง 3ตัวนี้
แล้ว
แล้วก็นักติดโทษแบนเนี่ยก็จะมีทั้งเจ้าเป้นพพลพลคำที่จะติด
ติดโทษ อืม ใช่คือติดโทษแบนต่อเนื่อง
โทษแบนเป็นนัดที่2นัดสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
จากเกมนี้นะครับแล้วก็จะมี ที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดพี่มองเลย
ใช่ในเกมรับเลย
ก็คือการขาดหายไปของอาริสซาลิโฟวิช
อานิสซาริโฟวิชใช่
เนี่ยโดนแบนจากนัดที่แล้วนะครับ
ครับ ก็สะสมใบเหลืองครบ4ใบพอดีใช่ก็ถือว่าเสียหายนะสำหรับอาริสเนี่ยถือว่าเป็นแกนหลักสำคัญของทีมเลย
ถูกต้องก็ปัญหาใหญ่คือใครจะมาเล่นเซนเตอร์
อ่า อาจจะเป็นศักดิ์สิทธิ์กิจวิจารณ์ก็ได้ในเกมนี้
แล้วต้ องมาดวลกับเดนิสมูริโลแล้วก็จีดี้คานยุกเนี่ยการขาดหายไปของอาริสเนี่ย
ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับสมุทรปราการเลย
โอ้ โหร้องหูเลยคืออ่ะเรามาดูตัวผู้เล่นที่จะลงกันดีกว่านะครับผู้รักษาประตูก็ปฏิวัติคำไหมอันนี้ไม่เจ็บเจ้าไม้เนี่ยถ้าเจ็บอีกก็ตัวใครตัวมันแล้ว
ใช่ครับผม นี่ อันนี้ไม่เจ็บที่ ใช่ครับ
อันเนี้ย
ครับ
เล่นได้นะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ยก็น่าจะเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์และน่าจะส่งปลอกแขนกัปตันทีมลงเล่นในเกมนี้ด้วย
เป็น ใช่ กับตันเซฟเรา
แล้วก็ คู่เซนเตอร์ก็อย่างที่บอกน่าจะเป็นศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์มาจับคู่กับสรายุทธสมพิน
ใช่ครับ ใช่
นะครับส่วนแบ็คซ้ายเนี่ย
ครับ ต้องเช็คความฟิต
เช็คความฟิตของชัยวัฒน์บุราณถ้าเล่นไม่ได้ก็จะเป็นกิติพงษ์แสนสนิทลงเล่นนะครับ
ของเทวบุราณอาจจะ ใช่ครับ
คู่กลางพุทธไสโคเจริญ
อ่า ใช่ครับ
ยืนแน่นอน
คือถือว่าหลังๆมาผมว่าเขาก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะใช่ค่อนข้างดีเลย
ดี มีการมีลูกยิงที่หนักหน่วงพอสมควรจากแถว2นะครับ
ใช่ครับ
ก็ แต่ใครจะมาจับคู่กับพุทธไสต้องมาเช็คกันอีกทีอย่างที่บอกโอโนะเช็คฟิตนะครับเจ้าเป้แบนไปแล้ว
นั่นแหละครับ ใช่ครับ ไปแบนไปแล้ว ตอนนี้
จะขยับซาไกมาเล่นหรือว่าจะใช้เด็กอย่างสุวิชาจิตบุตร
ใช่ ใช่
ลงมาเล่นนะครับ
ครับ
ก็ต้องมาดูกันนะครับต้องมา
มาดูกันว่า
เขาเรียกอะไรนะมาวัดกันของอิชิอิ
มาวัดกัน นาทีสุดท้ายเลยว่าใครจะได้เล่นใช่
<laughs> ส่วนทางซ้ายเนี่ยไดซึเกะซาไกนะครับที่นัดที่แล้วยิง2 ประตูเป็นฮีโร่
อืม ของประตูจะ กำลังมั่นใจเลยตอนนี้
แล้วก็ทางขวาก็อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งคนที่
ที่เป็นปัญหาในริมเส้นด้านขวาอาจจะขยับยุทธพิชัยเลิศล้ำไปเล่นไหม
ใช่เป็น ใช่หรือไม่ก็จิราดวิงบอล
หรือว่าจะเป็นจิราดวินวอนถ้าจิราดวิงวอนลงเล่นด้านขวาเนี่ยยุทธพิชัยเลิศล้ำอาจจะมาจับคู่กับพุทธไสโคเจริญในแดนกลาง
อ่า ใช่ครับหรือไม่ก็อาจจะเอาไดสุเกะมาเล่นกับพุทธไซแล้วเอายุทธพิชัยเนี่ยไปเล่นทางซ้ายก็ได้
ได้หมดนะมัน rotation เนี่ยได้นะส่วนคู่กองหน้าเนี่ย
ใช่ คง
เอเลียนโดน่าจะยืนค้ำ
ใช่ครับก็
ส่วนไอตัวที่จะมาเป็น false nine เป็น support เนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าบีชัยวัฒน์แต่ถ้าเล่นไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นพัสพลเฉิดพิจิตร
อาจจะเป็น ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับที่จะลงเล่น
ครับโอ้โหถือว่าค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียวใช่ครับ
ตัวผู้เล่น ปัญหาคือถ้าทั้งหมดตัวจริงที่พูดมาลงเล่นไม่ได้แล้วใช้เด็กมา support แทนแล้วตัวสำรองจะเหลือใครอีกอันนี้อีก
ใช่ ครับถือว่าหนักเลยเพราะว่าแต่ละคนนี่ถือว่าเป็นเด็กที่แทบที่
อันนี้ ครับ
ผมพูดได้เลยว่าปีนี้ขึ้นไทยลีกหนึ่งเป็นปีแรกของเขาอ่ะ
ก็
ใช่
นั่นแหละครับก็นี่อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของสมุทรปราการที่
ใช่ครับ
เราต้องมาพูดถึงกัน
ใช
กับเก่มวันนี้แล้วก็ต้องไปเยือนด้วยกับชลบุรี รูปเกมเนี่ย
รูปเกมเป็นไงครับพี่สองทีมนี้
วัดกันเนี่ยพี่เตี้ยมาเนี่ยเปิดหน้าแรกแน่นอนเพราะว่าแต่บอกอย่างหนึ่งว่าชลบุรีตั้งแต่ชลบุรีเจอกับสมุทรปราการซิตี้ที่ใช้ชื่อสมุทรปราการซิตี้มา
ใช่ครับ ชลบุรีไม่เคยชนะ
ชลบุรีไม่เคยชนะสมุทรปราการเลยสักนัดเดียว
แล้วก็ไม่เคยเสมอด้วยแพ้อย่างเดียว
ใช่ก็คือแพ้0ไอ้แพ้4ชนะ0เลย
ใช่ครับ
นะก็จะประมาณก็เกมนี้พี่ว่าพี่เตี้ยคงต้องเอาอ่ะ
ผม ต้องเอาเพราะว่า
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ชลบุรี
โอกาสได้เล่นในบ้านด้วย
ชื่อชั้นเหนือกว่าสมุทรปราการซิตี้ในเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นนะ
ใช่
ณตอนนี้นะ
ณตอนนี้ณตอนนี้
ใช่ใช่ก็ เกมแน่นอนชลบุรีต้องเปิดเกมบุกใส่นะครับส่วน
ใช่ครับ
บอลของสมุทรปราการเนี่ยอิชิอิจะก็คงเล่นนอกบ้านเหนียวแน่นเขาว่า
ทางอิชิอิ ก็คงมาเล่นเกมรับอาจจะโต้กลับด้วยบอล transition เหมือนเดิม
โต้กลับ ใช่แล้วใช้การโต้กลับที่น้อยจังหวะแล้วมีประสิทธิภาพอย่างหลายๆเกมที่สมุทรปราการเคยทำให้เห็น
ใช่ ใช่
แต่ปัญหาคือคุณภาพนักเตะนั่นแหละอย่างที่เราไปมันจะพร้อมขนาดไหน
จะยืนระยะ จะยืนระยะ90นาทีไหวหรือเปล่าเนี่ยต้องดูกัน
ครับ ใช่เกมนี้
ใช่ครับ
พี่ยังเชื่อใจใน เกมของฉลามชลชลบุรี FC พี่เชื่อว่ามีดีกว่าแล้วก็มันเป็นเกมที่สมควรจะเก็บ3แต้มได้ในเกมนี้ถ้าเก็บเกมนี้ไม่ได้เนี่ย
ฮะ ใช่ครับ โอกาสลุ้นแชมป์ก็เหนื่อย
มันจะกลายเป็นงูเหลือมเชือกกล้วยทันทีสำหรับชลบุรีนะครับกับสมุทรปราการแต่พี่เชื่อว่าเกมนี้ชลบุรี
ใช่ครับ
FC จะเก็บ3แต้มได้ครับอีก2คู่ที่เหลือเรามาพูดถึงกันหน่อยเล็กน้อยแล้วกันราชบุรีมิตรผลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ
ครับ
PT ประจวบ FC นะคู่นี้ถ่ายทอดสดกันที่ททบ5แล้วก็
ครับ
ASP
ครับ
เตะกันในเวลา 18 นาฬิกามิตรผลสเตเดียมนะครับมองไงเกมนี้
ก็อย่างทางราชบุรีในเกมนี้ก็พวกเขาเองก็ต้องเก็บชัยชนะได้แล้วล่ะเพราะว่าเขาแพ้มา3นัดรวดแล้วแต่ว่า
ฮะ ถูกต้อง
แพ้แบบสกอร์แค่ลูกเดียวและต้นเกมถึงนาทีที่ประมาณ70อ่ะเขาสู้ได้
หมดที่แล้วหลังจากนั้น
แต่ว่า หลังๆก็หมด <laughs> หลังๆก็คือหมด
ฮะ
ผมว่าเกมนี้ถ้าพวกเขารักษาระยะยาวจนถึงจบ90นาทีได้
ครับ
ผมว่าราชบุรีจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะ พีทีประจวบ FC ได้ครับส่วนทางพี่มองว่าไงบ้างครับ
คู่นี้พี่มองให้ว่า มันเรื่องสภาพจิตใจมันพอกัน
ครับ
พี่ว่าคู่นี้จะจบลงด้วยเสมอครับ
อ
นะแบ่งแต้มกันไปนะ
ืม ครับผม
อีกคู่หนึ่งเตะในเวลา 18:30 น.นะครับเมืองทองยูไนเต็ดพบกับสุพรรณบุรี
ครับ
FC
ครับ
เตะกันที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดทาง AIS Play
SK
เมืองทอง แพ้มา
แพ้มา2-0
ส่วน
นะครับ
สุพรรณ
พวกเขา
ก็แพ้มา
แพ้มา4นัดติดแล้ว
แล้วแพ้แบบว่า feel แบบแฟนบอลไล่โค้ชแล้วตอนเนี้ย
ใช่ครับแบบอเดบาโยเอาแล้วอ่ะ
พูดตรงๆคือ อเดไม่ไหวแล้วล่ะอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าของทางสโมสร
ใช่ครับ
คู่นี้ เมืองทองต้องชนะอย่างเดียว
ใช่ครับ
พี่มองว่ามัน ด้วยสถานการณ์ตอนนี้สุพรรณไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ทั้ง
นะด้วย ระบบการเล่นหรืออะไรเงี้ยมันไม่เห็นทรงแล้วอ่ะ
ตัวผู้เล่น ไม่เห็นทรงแล้ว
การขาดหายไปของดานิโลส่งผลพอสมควรไม่สมควรเลยแหละเยอะมาก
ค่อนข้างเยอะ เยอะมากเพราะดานิโลถือว่าเป็นแบบตัวแบกของศูนย์หน้า
ใช่แล้วพอไม่มีดานิโลเนี่ยแนวรุกด้านหน้าเนี่ยถือว่าช็อตไป
ใช่ครับ แล้วก็ ใช่ครับ
นะครับส่วนเกมรับ จากที่เคยดีๆเล่นหลัง3ก็อยู่ดีมาปรับเป็นหลัง2 มันก็เสียมาหมดเลย
ตอนนี้ ครับ หลังเสียใช่ครับทั้งปิยชนกดาริศทั้งสุรพัฒน์กิ่งแก้วทั้งอาเมดลาตีฟแล้วก็สุพรรณทองสงถือว่า
สุพรรณก็ได้รับโอกาสน้อยเพราะว่าด้วยอะไร
ใช่ถือว่าไม่ลงตัวด้วย
หลายๆอย่างนะเรื่อง
หลายอย่าง สัญญาด้วยใช่ครับ
สัญญาครับ ส่วนเมืองทองเนี่ยพร้อมมากกว่าพี่มองว่าเกมนี้เมืองทองจะเก็บ3แต้มได้ในบ้านครับ
พร้อมมากกว่า ครับใช่ครับ
ก็ทั้งหมดครบถ้วนกระบวนความกับ4คู่วันอาทิตย์ที่เราพูดคุยกันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ดูบอลให้สนุกนะครับกับฟุตบอลไทยลีกวันอาทิตย์นี้
ได้ครับผม ครับผม
ช่วงสุดท้ายขอบคุณด้วยกับสปอนเซอร์
ครับผมอย่างเช้งนาวอกไก่ปั่นนะครับสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับแนะนำเครื่องดื่มนี้เลยครับผมเช้งนาวอกไก่ปั่นมีทั้งรส
มีอะไรบ้างว่าไป ครับ
original รสช็อกโกแลตและรสสตรอเบอรี่ครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ทางห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้เลย
ฮะ
ส่วนทาง SK Water ครับดื่มแล้วชื่นจิบจิบแล้วชื่นใจถือว่าเป็นน้ำดื่มคุณภาพถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อทางเพจของ SK Water ได้เลยครับ
ฮะ
ส่วนทาง เครื่องดื่มอย่างฉันชงครับเป็นน้ำสมุนไพรคุณภาพมีทั้งน้ำกระชายน้ำ กระเจี๊ยบนะครับผมแล้วก็น้ำเก๊กฮวย
ครับ
ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถ inbox ไปที่เพจฉันชงได้เลยครับ
ครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางด้าน พีพีสุกี้
ครับผม
นะสุกี้ชาบู
ใช
ใค่รที่ อยากกิน
อยู่หรือว่าอยู่
อาหารอร่อยอร่อยนะ
แถวแถวห้วยขวางก็สามารถสั่งได้
ใครที่อยู่แถวห้วยขวางรัชดานะไม่รู้จะกินอะไรดีวันนี้แวะไปได้
ก็พีพีสุกี้ได้เลยแล้วก็ถ้ามาจากรายการ
สุกี้พีพี
UP2GU Channel ก็สามารถได้โค้กเพิ่มอีก1ขวดได้เลยใช่ครับผม
ครับก็ ไปแวะลองชิมลองทานกันได้นะครับแล้วก็ร้านอาหารเดอนาคาเฟ่พิจิตรนะครับอาหารเหนืออาหารพื้นเมืองอาหารพื้นบ้านอาหารไทยอาหารอีสานมีหมด
ใช่ครับ ครับ ครับผม
อร่อยอร่อยใครที่จะขึ้นเหนือแวะทานที่พิจิตรได้นะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ที่พักนะครับไม่ว่าเป็นเอวารีสอร์ทแล้วก็แม่หาดรีสอร์ทนะครับเกาะเต่าที่พักสะดวกสบาย
ได้ครับ
เดินใกล้ทะเลนิดเดียว
ช่วงนี้ก็เปิดประเทศแล้วถ้าใครสนใจอยากจะไปพักผ่อนช่วง
ใช่
long weekend ก็สามารถไปได้นะครับผมก็
ก็ฝากด้วยนะครับกับ2 ที่พัก
ใช่ครับ
สวยๆหรูๆนะครับ
ใช่ครับ
นะ
เหมาะสำหรับการพักผ่อนเลยครับผมใช่ครับ
ใช่ท้ายแล้วคลิปนี้นะครับก็อีกครั้งดูบอลให้สนุกดูบอลให้
ใช่ครับดูบอลให้
มีความสุขกับวันอาทิตย์นะครับวันครอบครัว
ฮะ ครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วย
ครับทั้งแกม
YouTube Instagram แล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ โย